เรื่องพระเจ้าเป็นเรื่องที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์ทุกคน ผู้ใดที่แสวงหาพระเจ้า ผู้นั้นจะได้ชีวิต พระคัมภีร์เป็นพระวจนะของพระเจ้าที่ให้ชีวิต และพระวจนะของพระเจ้าก็คือข่าวประเสริฐ และข่าวประเสริฐนั้น ก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เป็นพระวาทะนั่นเอง และหากผู้ใดที่แสวงหาข่าวประเสริฐ ผู้นั้นก็จะได้รับความรอด ชีวิตคริสเตียนที่แสวงหาพระเจ้าเขารู้เรื่องความรอดดี ความรอดนั้นหมายถึงรอดพ้นจากความผิดบาป รอดพ้นจากการถูกพิพากษาลงโทษในบึงไฟนรกนั่นเอง นี่เป็นความจริง และเราควรที่จะแสวงหาพระเจ้าเที่ยงแท้ โดยทางองค์พระเยซูคริสต์ องค์พระเยซูคริสต์เสด็จมาบังเกิดในโลกนี้ เพื่อปลดเปลื้องความผิดบาปของมวลมนุษย์ และพระโลหิตของพระองค์ได้ทรงชำระความผิดบาปของมนุษย์แล้ว เพียงท่านกลับใจมาหาพระเจ้าและจำนนต่อพระองค์ พระองค์ก็จะชำระความผิดบาปและความอธรรมทั้งสิ้นให้แก่ท่าน ในพระคัมภีร์เขียนไว้ดังนี้ว่า จงแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ นี่เป็นความจริง ผู้ใดแสวงหาพระองค์ก่อน ผู้นั้นก็จะได้ชีวิตที่เป็นของประทานจากพระเจ้า วาระสุดท้ายของโลกใกล้เข้ามาแล้ว จงเฝ้าระวัง มี3ประการที่จะให้ท่าน ได้รู้ว่า ความจริงนั้นเป็นอย่างไร เพื่อท่านจะไม่ถูกล่อลวงในวาระสุดท้าย ผู้กล่าวพระวจนะเทียมเท็จมีมากมาย แต่มี3ประการในพระคัมภีร์ที่บอกกับเราให้เรารู้ว่านี่คือความจริง ประการแรก อยู่ใน2โครินธ์บทที่2ข้อที่17เขียนไว้ว่า เพราะว่าเราไม่เหมือนคนเป็นอันมากที่เอาพระวจนะของพระเจ้าไปขายกินแต่เราประกาศด้วยอาศัยพระคริสต์อย่างคนสัตย์ซื่ออย่างคนที่มาจากพระเจ้าอย่างคนที่อยู่จำเพาะพระพักตร์พระเจ้า ประการแรกนั้นหมายถึง มีคนจำนวนมากมาย เอาข่าวประเสริฐเอากิตติคุณของพระเจ้าเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง ประการที่2อยู่ใน2โครินธ์บทที่4ข้อที่2เขียนไว้ว่า เราได้ละทิ้งเล่ห์เหลี่ยมต่างๆที่น่าอับอายไปหมดสิ้นแล้ว เราไม่ทำกลอุบายและไม่ได้พลิกแพลงพระกิตติคุณของพระเจ้าแต่โดยสำแดงสัจจะ เราเสนอตัวเราให้กับจิตสำนึกผิดชอบของคนทั้งปวงจำเพาะพระพักตร์พระเจ้า ข้อนี้หมายถึง เราไม่ได้พลิกแพลงข่าวประเสริฐหรือพลิกแพลงกิตติคุณของพระเจ้าเพื่อผลประโยชน์แก่ตัวเอง ประการที่3อยู่ใน2โครินธ์บทที่4ข้อที่5ได้เขียนไว้ว่า เราไม่ได้ประกาศตัวเราเองแต่ได้ประกาศพระเยซูคริสต์ว่าทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและประกาศตัวเราเองเป็นทาสของท่านทั้งหลายเพราะเห็นแก่พระเยซูคริสต์3ประการที่ผมกล่าวไปแล้วนั้น เป็นข้อพิสูจน์ความจริง ผู้ใด ที่แสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเอง นั่นไม่ใช่เป็นความจริง แต่องค์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นความจริงที่ให้เรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อมตะ ท่านมีชื่อจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตแล้วหรือยัง นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วพระเจ้าจะเทพระพรมายังท่าน สวัสดีครับ
Yes, I know. Yes, I know. Who holds my hand?